إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่าน ผู้ชม ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ เรื่อง ที่จะมาพูดต่อในตอนนี้ในวันนี้ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อบัญญัติ ที่เป็นข้อบัญญัติเฉพาะ อัลกุรอาน นะครับว่าคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทาน มาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมี ข้อบัญญัติที่เป็นเฉพาะอะไรบ้างนะครับในข้อที่หกที่จะ ให้ความรู้กับท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือว่าอัลกุรอาน ลักษณะเฉพาะของอัลกุรอานเนี่ยนักวิชาการก็บอกว่า อนุญาตให้นำอนุญาต ให้ นำมาสาบานได้ คำว่านำมาสาบานก็คือว่าอนุญาตให้สาบานกับอัลกุรอานได้ นะครับคำว่าสาบาน ด้วยอัลกุรอานหรือสาบานกับอัลกุรอานนั่นหมายความว่าการที่เราจะสาบานเมื่อมีการสาบานเนี่ย จริงๆแล้วการสาบานตามหลักศาสนบัญญัติเนี่ย ไม่อนุญาตให้สาบาน ด้วยสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราจะสาบาน สาบานต่อแผ่นดินสาบานต่อภูเขา แม่น้ำนะครับสาบานต่อ สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งถูกสร้างเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตเป็นการสาบานที่ไม่เป็นการสาบานเป็นการสาบานที่ฮารอม นะครับการสาบานนั้นต้องสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับ ในกรณีของอัลกุรอานก็ต้องถือว่าอัลกุรอานนั้นเป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่นักวิชาการอุลามะบอกว่าอนุญาตให้สาบานต่ออัลกุรอาน ได้นั้นนั่นหมายความว่า การพิจารณาอัลกุรอานว่าอัลกุรอานนั้นเป็น คุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ได้ประทานลงมาเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์เป็นคุณลักษณะของอัลลอฮ์จึงอนุญาตให้สาบานต่อพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็น มุสลิมเราในหลายๆกลุ่มนะครับมักจะนิยม ที่จะสาบานต่ออัลกุรอาน นะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องใช้อัลกุรอานสาบานนะครับ การสาบานนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องนำเอาอัลกุรอานมาเพื่อที่จะสาบานเราอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะสาบานได้ นะครับ เราจะมีประเด็นถกเถียงกับอะไรกันแล้วก็อยากที่จะสาบานหรือท้าสาบานกันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเอาอัลกุรอานมานะครับสาบานต่ออัลลอฮ์ได้เลยนะครับวัลลอฮีขอสาบานต่ออัลลอฮ์นะครับง่ายๆหรือสาบานต่อ นามชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เป็นนามชื่อทั้งหลายอัลรอฮ์มานอัลรอฮีมอัลกอฟูรอัชชะกูรทุกนามชื่อของอัลลอฮ์นำมาสาบานได้หมดนะครับนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์นำมาสาบานได้นะครับส่วนการสาบานต่ออัลกุรอานอย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ นักวิชาการ ได้ บอกแก่เราว่าจริงๆแล้วการสาบานต่ออัลกุรอานนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ นะครับไม่เคยเกิดขึ้นในสมัย ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือในยุคสลัฟซอและห์ไม่มีใครที่ ไม่ไม่พบว่ามีการ มีการให้ความสำคัญกับการที่ว่าจะต้องเอาอัลกุรอานมาแล้วเพื่อจะสาบานนะครับเวลามีการสาบานก็ก็จะบอกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ทำข้าพเจ้าไม่ได้โกหกอะไรก็ว่าไปนะครับการสาบานต่อคัมภีร์อัลกุรอานนั้น อาจจะ วิเคราะห์ได้ว่าอาจจะมาจากอิทธิพลของ ของของต่างศาสนิกนะครับเราก็จะพบว่า เรามีพี่น้องต่างศาสนิกอย่างชาวคริสเตียนนี่เขาก็จะนิยมที่จะสาบานต่อ ต่อต่อพระคัมภีร์ต่อคัมภีร์ไบเบิลนะครับเราจะเห็นว่าเวลามีผู้นำประเทศที่เป็นคริสเตียนเนี่ย จะเป็นแคทอลิกอะไรก็แล้วแต่ เวลาเขาจะสาบานตน เข้ารับตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะ เอา คัมภีร์ไบเบิลมาแล้วก็จะถือไว้หรือไม่งั้นก็มาแตะอะไรทำนองเนี้ยเราก็จะเห็นใน ในสื่อนะครับที่เป็นการ ปฏิบัติของของของพี่น้องต่างศาสนิกนะครับมุสลิมก็ก็จะมีในในการนำเอาพฤติกรรมแบบนั้นมาใช้เราก็จะพบว่าในหลายๆประเทศมุสลิมนะ เวลาจะสาบานตน เพื่อที่จะรับตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ก็จะเอากุรอานมานะครับแม้แต่ในประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ยสิ่งที่ผมสังเกตเวลา ทหาร เวลาจะสาบานตนเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมี อัลกุรอานเล่มเล็กๆในมือนะครับอยู่ในท่านี้มีอัลกุรอานเล็กในมือหรืออาจจะจับอย่างนี้ นะครับแล้วก็เปล่งวาจาสาบานนะครับคือกำลังจะบอกว่า เวลาสาบานเนี่ยมีอัลกุรอานมาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นนะครับแต่ว่า เข้าใจว่าเนื่องจากว่าเวลาพอมีอัลกุรอานมาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ในมือเนี่ยมันทำให้ เกิดความ รู้สึกมั่นใจ นะครับมีความรู้สึกจริงจังในคำสาบานนะครับเพราะว่า เวลา เดี๋ยวนี้เวลาชาวบ้านเวลาเขาจะท้าสาบานกันเขาก็จะบอกว่าไปเอากุรอานมาเลย แน่จริงไปเอากุรอานมาจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเอากุรอานมาก็ได้ นะครับสาบานต่ออัลเลาะห์โดยตรงนะครับแต่เราก็คุ้นเคยกับประเพณีแบบนี้ซึ่ง บอกว่าได้ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าประเพณีการนำเอาอัลกุรอานมาเพื่อที่จะให้มันครบถ้วนกระบวนความในการสาบานจริงๆไม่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 ได้ไม่เคยเกิดขึ้น ในในแบบฉบับของท่านนบีหรือ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์แต่ประการใดอันนี้ก็อาจจะเป็น เราไปเห็น ประเพณีของพี่น้องต่างศาสนิกได้ทำแต่ก็ไม่ผิดนะครับนักวิชาการก็ถือว่า ไม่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 ได้ผิดอะไรแต่ประการใดแต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบ ก็คือว่าการสาบานต่ออัลกุรอาน เท่ากับเป็นการสาบานต่อ คุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราจะสาบานต่อหนังสืออื่นๆได้ไหมที่ไม่ใช่กุรอาน ไม่ได้ นะครับจะสาบาน ต่อ หนังสือหะดีษของอิหม่ามบุคอรี หนังสือ หะดีษของอิหม่ามมุสลิมหรือ พระคัมภีร์ไบเบิลอะไรปัจจุบันนี่ทำไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับไม่อนุญาตนะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ ข้อบัญญัติเฉพาะของอัลกุรอานนะครับ ในประเด็นที่แปดในประเด็นที่เจ็ดนะครับอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ เล่มสุดท้าย เป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายการเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายถือว่าเป็น สิ่งที่ เฉพาะอัลกุรอานนะครับที่พูดอย่างนี้เนื่องจากว่าเนื่องจากว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทานคัมภีร์ให้แก่ บรรดา รอซูลบรรดาศาสนทูตบรรดานบี นะครับผู้ทำหน้าที่ประกาศก ตั้งแต่ มนุษยชาติคนแรก นะครับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเป็นต้นมาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะ วะฮยู นะครับจะวิวรณ์ไปยังบรรดาเหล่านบีทั้งหลายบางคนก็ได้รับคัมภีร์นะครับคัมภีร์ต่างๆที่เราได้เรียนรู้นะครับจาก จากอะไรนะ จากสิ่งที่ท่านนบีได้บอกให้กับเราก็จะมีคัมภีร์ อินญีลคัมภีร์เตารอตนะครับคัมภีร์อินญีลที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้กับนบีอีสาอะลัยฮิสสลามคัมภีร์เตารอตประทานให้กับนบีมูซาคัมภีร์ซะบูรนะครับประทานให้กับนบีดาวูดแล้วก็มีซุฮุฟ นะครับ แผ่นจารึกต่างๆที่ประทานให้กับนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับ คัมภีร์เหล่านั้นไม่ใช่กุรอานถ้าถ้าเราบอกอัลกุรอาน ก็คืออัลกุรอานไม่ใช่คัมภีร์เหล่านั้นอัลกุรอานจึงมีลักษณะเฉพาะที่เราพูดถึงตรงนี้ก็คือเป็น คัมภีร์เล่มสุดท้ายนั่นหมายความว่าจะไม่มีคัมภีร์ ใดๆนะครับที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากคัมภีร์นี้ เหมือนกับที่เราบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นนบีคนสุดท้ายเป็นคอตมุลอัมบิยะเป็นนบีคนสุดท้ายนั่นหมายความว่าจะไม่มีใครที่จะมาอ้างตัวว่าเป็นนบีหลังจากนี้อีกต่อไปถ้ามีการอ้างแสดงว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อหรือความศรัทธาของเราที่มีต่อคัมภีร์อัลกุรอานก็คือเชื่อว่า ซาลิกันกิตาบุลาไรบะฟีหนังสือเล่มนี้หรือคัมภีร์เล่มนี้เป็น คัมภีร์เล่มสุดท้ายที่ไม่มี ความสงสัย ความแคลงใจใดๆในความ เป็นคัมภีร์ เป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากเบื้องบนนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือ ในประเด็นที่แปดประเด็นที่แปดที่เป็นลักษณะเฉพาะของอัลกุรอานก็คือ ก็บอกว่า ทุกโองการนะครับทุกอายะห์อัลกุรอานที่ได้ถูกบันทึกรวบรวม นะครับและเรียบเรียงในอัลกุรอานเนี่ยเป็น อัลกุรอานทั้งหมดที่มีระบบการรายงานที่เป็นการรายงานที่มีลักษณะเฉพาะ ก็คือการรายงานแบบเขาเรียกตะวาตุรคำว่าตะวาตุรคือการรายงานด้วย จากบุคคลเป็นจำนวนมาก นะครับซึ่ง จากการที่ข้อมูลข้อมูลหนึ่งรายงานด้วยบุคคลเป็นจำนวนมากจาก ช่วงหนึ่งมาสู่อีกช่วงหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถที่จะสันนิษฐานได้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะมา ประชุมกันหรือรวมหัวกันที่จะมา อุปโลกนะครับมาสอดแทรกมาตัดทอนมาแก้ไขไม่สามารถที่จะทำได้เพราะอะไรเพราะว่า จากหมู่คนที่เป็นจำนวนมากเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสันนิษฐานได้ว่าคนเหล่านั้นจะ อะไรนะจะประชุมกันจะรวมหัวกันเพื่อที่จะเมคเพื่อที่จะอุปโลกนะครับหรือเพื่อที่จะสร้างอะไรขึ้นมาที่ไม่มีที่มาที่ไป ดังนั้นเนี่ยอัลกุรอานทั้งหมดเนี่ย นะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์เนี่ยเป็นอัลกุรอานที่มีระบบการรายงานจากปากของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจากยิบรีลมาถึง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจากท่านนบีมาสู่บรรดาเหล่าซอฮาบะห์และบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ก็มีการบันทึกนะครับพร้อมกับมีการจดจำนะครับในรูปแบบต่างๆเนี่ย ด้วยหมู่คนเป็นจำนวนมากนะครับเป็นอะไรนะเอ่อเอ่อเป็นเป็นเป็นช่วงๆซึ่งไม่สามารถที่จะ สันนิษฐานได้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะมาแก้ไขจะมาเปลี่ยนแปลงหรือจะมาตัดทอน ใดๆทั้งสิ้นนี่คือเขาเรียกระบบตะวาตุรซึ่ง ถ้าผมพูดอย่างนี้อาจจะ อาจจะ มองอะไรไม่ไม่ชัดเจนถ้าหากว่าเราจะให้ความชัดเจนตรงนี้ก็คือ ถ้าหากว่าเราไปพูดถึงเรื่องของหะดีษเรามีตอนนี้เรามีกุรอานและเรามีหะดีษนะครับอันนี้คือกุรอานหะดีษคืออะไรหะดีษก็คือสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ใน ในหนังสือต่างๆนะครับเราก็จะพบหนังสือหะดีษมากมายนะครับเป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสนหนังสือหะดีษเนี่ยไม่ใช่จำนวนแค่หกเล่มเจ็ดเล่มจริงๆมีเยอะมากนะครับหะดีษที่ถูกบันทึก ไว้ ใน หนังสือต่างๆเหล่านั้นเนี่ยระบบการรายงาน ไม่ได้เป็นระบบที่เป็นมุตวาติร เสมอไปนะครับมีหะดีษจำนวนไม่มาก นะครับเมื่อเทียบกับหะดีษที่มีเป็นจำนวนเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนเนี่ยหะดีษที่เป็นมุตวาติรหะดีษที่มีระบบการรายงานด้วย ด้วยหมู่คนจำนวนมากโดยที่ไม่สามารถสันนิษฐานได้ว่าจะมีการโกหก เกิดขึ้นเนี่ยมีจำนวน นิดเดียว นะครับซึ่งต่างกับอัลกุรอานอัลกุรอานทั้งหมดนั้นเป็น อัลกุรอานที่มาจากระบบการรายงานที่เป็นมุตวาติรดังนั้นจึงมีความ จึงมีความเชื่อมั่นในเรื่องของความเป็นอัลกุรอานที่สูงมาก นะครับ ในภาษา ในภาษาที่เราใช้กันก็คือ ระดับยะกีน ยะกีนคืออะไรยะกีนคือคือร้อยเต็มร้อยนะครับถ้าพูดถึงภาษาทั่วไปก็คือว่าล้านเปอร์เซ็นต์ในความเป็นอัลกุรอานคือต้องยะกีนนะครับเพราะฉะนั้นการสงสัย การสงสัยคลางแคลงใจในอายะหนึ่งในส่วนหนึ่งของ อายะ ของวรรคของตอนของซูเราะห์ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับการสงสัยถือว่าเป็น สิ่งที่ทำให้คนคนนั้น หลุดออกจากอิสลามได้นะเป็นผู้ที่ปฏิเสธได้นะครับ ในประเด็นต่อมา ลักษณะเฉพาะของอัลกุรอานก็คืออัลกุรอานนั้นมีถ้อยคำ มีสำนวนโวหารที่เป็นเอกลักษณ์นะครับมีความงดงามทางด้าน วรรณศิลป์นะครับทางด้านการสัมผัสนะครับ อันนี้เนี่ยเราเป็นเราเป็นเราเป็นคนที่ไม่ใช่คนอาหรับเนี่ยเราอาจจะเราอาจจะไม่สามารถที่จะ เข้าถึงความรู้สึกตรงนี้ได้เนื่องจากภาษาของเราไม่ใช่เป็นภาษา อาหรับภาษาของเราเป็นภาษาไทยเป็นภาษามาลายูเป็นภาษาอื่นๆนะครับ คนที่เป็นคนอาหรับเนี่ยเขาจะรู้ ถึง ถึงอะไรนะถึงประเด็นนี้มากกว่าพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสำนวนเรื่องของถ้อยคำเรื่องของ โวหารต่างๆของอัลกุรอานที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ย ทำให้อัลกุรอานมีลักษณะเฉพาะ แล้วก็เป็น อัลกุรอานที่มีความเป็น เอ่อเขาเรียกเป็น เป็นมหัศจรรย์เป็นความมหัศจรรย์เป็นมุอญิซะห์นะครับที่ท้าทาย ผู้คนทั้งหลายนะครับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะครับท้าทายคนอาหรับท้าทายนักวิชาการ นะทุกศาสตร์สาขา นะครับทั้งในด้านถ้อยคำและในด้านของความหมายต่างๆนี่ก็เป็น ทุกอย่างที่เป็นอะไรนะ เป็นมุอญิซะห์ทั้งสิ้นเพราะมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมีทั้งมีความมหัศจรรย์แล้วก็ท้าทาย วิชาการต่างๆศาสตร์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ นะครับ ในประเด็นต่อมาที่จะพูดถึง เรื่องลักษณะเฉพาะของอัลกุรอานก็คืออัลกุรอานเป็น คัมภีร์ที่อ่านแล้ว ได้ผลบุญที่เป็นพิเศษ กล่าวคืออักษรหนึ่งเนี่ย การอ่านเพียงอักษรหนึ่งก็จะได้ผลบุญเท่ากับหนึ่งความดี นะครับและความดีนั้นจะเท่ากับสิบความดีทวีคูณ นี่ไม่ได้พูดเองท่านนบีบอกมันกอรอะ ฮารฟันมินัลกุรอานฟะละฮู ฮัสนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแก่เราว่าใครก็ตามที่อ่านอัลกุรอาน เพียงหนึ่งอักษรนะครับนบีบอกว่าเขาจะได้ หนึ่งความดีฮัสนะวัลฮัสนะตุ บิอัชริอัมซาลิฮาแล้วก็หนึ่งความดีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะ ทบทวีคูณให้เป็นสิบเท่านี่เป็นระบบการ ให้ผลบุญหรือการตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการทำความดีทั้งหลาย สิบเท่านะครับแล้วก็ท่านนบีก็บอกว่าอะลิฟลามมีมเนี่ย หมายถึงสามอักษรไม่ใช่อักษรเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านนบีบอกกับเราอย่างนี้ต้องการที่จะให้เรานั้นได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานเพราะว่าอ่านแล้วมันได้บุญมันไม่เหมือนกับอ่าน อ่านหนังสือพิมพ์ไม่เหมือนกับอ่านหนังสือการ์ตูนอ่านนวนิยาย นะครับอ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ไม่ไม่ได้ผลบุญเหมือนกับอ่านกุรอานแน่นอน นะครับอ่านบางทีก็อาจจะได้บาปด้วยถ้าหากว่าเป็น สิ่งที่ไม่ดีงาม แต่อัลกุรอานนั้นเป็น คัมภีร์ที่ อ่านแล้วจะได้ผลบุญที่เป็นผลบุญที่เป็นพิเศษอย่างยิ่งนะครับ ในข้อ ที่เป็น คุณลักคุณลักษณะเฉพาะของอัลกุรอานต่อมาก็คือว่า อัลกุรอานนั้น ง่ายต่อการ ท่องจำและการอ่าน ที่พูดอย่างนี้เนี่ยอาจจะ บางคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่ากุรอานนี่อ่านยากกว่าจะอ่านได้ โอ้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยพูดถึงโดยทั่วไปเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาอาหรับ แล้วให้อัลกุรอานนี้เป็นคัมภีร์ไม่ใช่เฉพาะคนอาหรับแต่ให้เป็นคัมภีร์สำหรับคน ที่เป็นมนุษยชาติทั้งหมดที่อยู่ในโลกนี้นะซึ่งประกอบไปด้วยผู้คนหลากหลายภาษาหลากหลาย อะไรนะสำเนียงนะดังนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ อัลกุรอานเนี่ยมันยากต่อการอ่าน เราก็จะพบว่าเนี่ยถ้าเรามอง ในรายละเอียดในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยในสังคมเนี่ยเราก็จะพบว่าคนที่ สามารถอ่านอัลกุรอานท่องจำอัลกุรอานแล้วก็อ่านอัลกุรอานได้ดีได้ไพเราะได้ถูกต้องเนี่ย ไม่ใช่คนอาหรับเสมอไป นะครับ เป็นคนที่ไม่ใช่อาหรับนะครับเป็นคนอิหร่านเป็นคนตุรกีเป็นคนอินโดนีเซียเป็นคนมาเลเซียเป็นคนไทยนะครับเราไปแข่งขัน การประกวดการอ่านอัลกุรอานระดับนานาชาติในหลายๆประเทศเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่คนอาหรับ ที่ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับบางทีคนอาหรับไปอยู่ที่โลโลก็มีแต่ว่าคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนี่กลายเป็น ท่องจำกุรอานนะครับสามสิบยุซนะครับยี่สิบยุซอะไรต่างๆกลายเป็นคนที่ไม่ใช่อาหรับภาษาของเขาไม่ใช่เป็นภาษาอาหรับเป็นคนมาลายู นะครับเป็นคนตุรกีเป็นคนฟิลิปปินส์นะครับเป็นคนอเมริกาเป็นคนสารพัดนะ นะครับนี่เป็นการ เป็นการอะไรนะเป็นการ พิสูจน์ให้เห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความง่ายดายนะครับในเรื่องของการอ่านอ่าน นะครับอัลลอฮฺกล่าวไว้ในอัลกุรอานในหลายๆอายะห์ว่าอัลลอฮฺได้ให้ความยัสซรนาก็คือได้ให้ความสะดวกในเรื่องของการอ่านและในเรื่องของการท่องจำนะครับในประเด็นต่อมาซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่ อัลกุรอานนี้ เป็นคัมภีร์ที่มี ลักษณะ หรือมีคุณลักษณะหรือมี สิ่งที่เป็นพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นคัมภีร์เล่มเดียวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้ประกันถึง ความถูกต้อง ประกันถึงการปลอดภัยจากเงื้อมือของมนุษย์ ที่จะเข้าไป แก้ไขบิดเบือนลบนะครับ ไป สังคายนาอะไรต่างๆนะครับคัมภีร์เล่มนี้ทำไม่ได้นะครับคัมภีร์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาตินั้นมีมากมายไม่ว่าจะเป็นทางทางศาสนาที่เป็นศาสนา ที่เป็น ศาสนามาจากฟากฟ้า นะครับศาสนายิวศาสนาคริสต์นะครับหรือศาสนาอื่นๆหรือศาสนา ของอินเดียศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูศาสนาพุทธอะไรก็แล้วแต่เราก็จะพบว่า มีคัมภีร์มากมาย นะครับที่เกิดขึ้นที่เป็นคัมภีร์ทางศาสนาเนี่ยคัมภีร์เหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยจากการที่มี มีอะไรนะมี มีการแทรกแซงของ ของ ของผู้คนของนักปราชญ์ของนักการศาสนาเข้าไปแก้ไขเข้าไปเปลี่ยนแปลงเข้าไปประชุมสังคายนาอะไรต่างๆนะครับแต่อัลกุรอานไม่มีนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วไม่มีประวัติ ว่า อัลกุรอานนี้ได้ถูกนำไปแก้ไขหรือถูกบิดเบือนหรือถูก นำไปตัดทอนอะไรแต่อย่างใดและก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับการแก้ไข หรือการนำไปเพื่อไปเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากับสังคมให้มันเหมาะสมกับสังคมสมัยใหม่เนี่ย ไม่สามารถที่จะทำได้ นะครับถ้าทำได้เนี่ยก็คงจะมีคนทำไปนานแล้วแต่ว่าทำไม่ได้การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้ ได้อะไรนะได้รักษา คัมภีร์เล่มนี้อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ ได้ ได้ให้หลักประกันในเรื่องของการรักษาไว้โดยให้มีผู้คนที่เป็นนักจำนะครับคืออัลลอฮ์ไม่ใช่ว่ารักษาแล้วก็รักษาแต่อัลลอฮ์วิธีการรักษาของอัลลอฮ์ก็คืออัลลอฮ์ให้ คัมภีร์เล่มนี้นะครับ ถูกประทานมาให้แก่มุฮัมมัดและมุฮัมมัดนั้นเป็นคนอาหรับคนอาหรับในสมัยอดีตเนี่ยถ้าเราไปเรียนประวัติของชนชาติอาหรับก็จะพบว่าชนชาติอาหรับมีความเป็นเลิศในเรื่องของความจำมีทักษะความจำที่เป็นเลิศนะครับคนสมัย ก่อนนบีคนสมัยญาฮิลียะห์เนี่ย เขา มีความคุ้นเคยกับการท่องจำบทกวีเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนบท นะครับโดยไม่ต้องเขียน นะไม่ต้องเขียนไม่ต้องไม่ต้องบันทึกแต่ว่าใช้ความจำเป็นใช้ความจำในการที่จะ อะไรนะในการที่จะถ่ายทอดบทกวีอะไรต่างๆในสมัยอดีตสมัยก่อนอิสลามเนี่ย การที่คนอาหรับให้ความสำคัญ ให้ความสนใจกับเรื่องของบทกวีเนี่ยสูงมาก เพราะฉะนั้น การท่องจำของคนเหล่านั้น โดยใช้ความจำนะครับเป็น เ, เรียกว่าเป็นเป็นประเพณีของชาวอาหรับนะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่า คนอาหรับเนี่ยแม้กระทั่งถึงปัจจุบัน ก็จะมี ความสามารถพิเศษในเรื่องของการท่องจำ นะครับแล้วก็ผู้พี่น้องมุสลิมที่เป็นชาติอื่นๆก็จะ ให้ความสำคัญกับเรื่องของการท่องจำแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ผู้คนเหล่านี้เนี่ย หันมาสนใจในเรื่องของการจำอัลกุรอานแล้วก็จะพบถึงผู้คนต่างๆนะครับ ที่เป็นมุสลิม มากมายในโลกนี้เนี่ย ให้ความสำคัญในเรื่องของการท่องจำประกวดประขันกันในเรื่องของการท่องจำตั้งโรงเรียนที่เราเรียกว่าโรงเรียนตัฮฟิซกุรอานโรงเรียนท่องจำอัลกุรอานอยู่ในทุก ทุกอะไรนะทุกมุมทุกตำบล นะครับที่อยู่ในชุมชนของมุสลิมทั้งๆที่ ถ้าจะพูดถึงเทคโนโลยีของการเก็บรักษาข้อมูลเนี่ย มันก็อาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปท่องจำแล้ว เพราะว่าเรามี เรามีอะไรนะเรามีระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับในเรื่องของการเก็บรักษาข้อมูลอะไรต่างๆโดยที่ไม่คลาดเคลื่อนเนี่ยแต่ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยัง ให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยให้ความสนใจกับการท่องจำอัลกุรอาน ทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้รักษา อัลกุรอานเล่มนี้ ไม่ให้ถูก ไม่ถูกอะไรไม่ให้ถูก ไม่ให้ถูกแก้ไข นะตัดทอนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นนักจำอัลกุรอานเด็กอายุแค่แปดขวบสิบขวบสามารถที่จะท่องจำอัลกุรอานได้ทั้งเล่มมีอยู่ใน สังคมของเราเยอะมาก นะครับและทุกชาติทุกภาษา นะครับก็จะให้ความสำคัญใน ซาอุดีอาระเบียเนี่ย การให้ความสำคัญกับอัลกุรอานในหลายๆประเทศเนี่ย เขาก็จะมีวิธีของการ ให้ คนของเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับการท่องจำอัลกุรอานยิ่งท่องจำอัลกุรอานมากเท่าใดเขาก็จะมีสถานภาพทางสังคมหรืออาจจะ มีมี มีค่าตอบแทน มีเงินค่าตอบแทนที่เราเรียกมุกาฟานะครับเด็กๆที่ท่องจำอัลกุรอานในหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็จะมีเงินจากองค์กรรัฐหรือองค์กร เอกชนการกุศลที่ตั้งงบเพื่อที่จะให้เงินค่าตอบแทนเป็นรายเดือนกับนักศึกษาที่สามารถท่องจำอัลกุรอานได้สามสิบยุซได้กี่ริยาน ได้กี่ร้อยริยานยี่สิบยุซได้กี่ร้อยริยานก็จะมีการตั้งเกณฑ์เพราะฉะนั้นเด็กก็มีความ ขยันหมั่นเพียรในการที่จะท่องจำอัลกุรอานนะครับคนที่เป็นผู้ต้องขังที่อยู่ในคุกเนี่ย รัฐบาลก็จะมีนโยบายว่า ถ้าหากว่าผู้ต้องขังท่านใดนะครับท่องจำอัลกุรอานได้เท่านั้นยุซเท่านี้ยุซ เขาก็จะถูกลดใน ในอะไรนะในจำนวนปีที่เขาถูกต้องขัง นะครับเพราะฉะนั้นผู้ต้องขังเนี่ยถ้าหากว่าเขาไปอยู่ในคุกแล้วเขาได้ตอบัตตัว แล้วเขาก็หันมาท่องจำอัลกุรอานเพราะว่าอยู่ในคุกเนี่ยเวลาว่างมันเยอะ นะครับเผลอๆเนี่ยเขาออกมาจากคุกเนี่ยเขากลายเป็นนักฮาฟิซกุรอานได้ นะครับมานำละหมาด นะครับคนข้างนอกไม่จำกุรอานแต่ว่าคนที่ติดคุกท่องจำอัลกุรอานนี่ระบบของเขาเนี่ย ระบบของเขาที่ในบางในบางประเทศที่ที่ที่เขาทำอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่ต้องการที่จะบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ รักษาได้ปกปักรักษาอัลกุรอานเล่มนี้ด้วยการให้มีนักจำและให้ มุสลิมเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการท่องจำอัลกุรอานนะครับยิ่งท่องจำมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้ เขา ได้รับการ ได้รับการได้รับเกียรติจากจากสังคมนะครับอันนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้ ผู้คนมากมายอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อตะกี้นะครับมีประชาชาติที่คุ้นเคยมีทักษะในการท่องจำ มีนักจำเป็นจำนวนมากที่ใส่ใจเป็นพิเศษต่อการท่องจำอัลกุรอานตั้งแต่ยุคต้นของอิสลาม จนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันนะครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ ต้องการที่จะบอก ให้กับเราได้ทราบว่าอัลกุรอานเล่มนี้เป็นอัลกุรอานที่ ได้ ถูกประทานลงมาแล้วก็ให้มี คุณลักษณะเฉพาะนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ไว้นะครับครับเวลาวันนี้ได้ หมดลงแล้วนะครับอินชาอัลลอฮฺคงได้ มาพูดคุยกับท่านผู้ชมในตอนต่อๆไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์